นี้นะครับเราจะมาติดจอ Android ONKYO นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แรมแปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ถือว่า เป็น จอขนาด สิบห้า นิ้วเลยนะครับ ซึ่งรถ เอ วี สามสิบ Alphard คันนี้ เราจะใช้จอ Android ONKYO ตัวนี้ สิบห้า นิ้วนี่นะฮะ ลงใน เอ วี สามสิบ Alphard Alphard เอ วี สามสิบ ซึ่งโฉมจอเนี่ยจะเหมือนกับโฉมจอรุ่น Alphard AV สี่สิบ ครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยฮะตัวนี้ ไหนช่วยแกะ ว่า โอ้ยยากจริงเลย ล็อตนี้เป็นล็อตสิบตัวแรกของเมืองไทยนะครับ เราก็อยู่ในหนึ่งในสิบตัวของเมืองไทยนะฮะล็อตนี้เข้ามาสิบตัว อันนี้ใบประกันฮะรับประกัน โอ้กล่องใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้คือตัวจริงนะครับ แกะกล่องมาเลย จอจะเป็นขนาด สิบห้าจุดสาม นิ้วเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะให้ท่านเนี่ย ชมการติดตั้งเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ